อันนี้จะมาสอนจำลองการใช้โมดูล ultrasonic ในโปรแกรม proteus นี่สมมุติว่าออกแบบวงจรแล้วนะ แล้วก็เขียนโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว กด compile ถ้าก็จะมันจะต้องดูที่อยู่ของไฟล์ที่เรา compile ด้วยก็คือเนี่ย .hex เนี่ยก็มาที่ไฟล์ ถ้าใครยังไม่มีโชว์อย่างนี้ก็มาไฟล์แล้ว preference แล้วก็เลือกติ๊กถูกตรงเนี้ย compilation เนี่ย กดโอเค เวลา compile มันก็จะมีที่อยู่ของไฟล์ที่เรา compile ที่เป็นนามสกุล .hex ออกมา แล้วก็มาถึง ตัวนี้ อย่างตัวเนี้ย พี่เก็บไว้โมดูล ultrasonic เนี่ย มันจะต้องมี ไฟล์ .hex ของมันเหมือนกัน ก็คือเราต้องกดเลือกตรงนี้ปึ๊บ ก็น่าจะใส่ไว้ที่เดียวกันหรอมั้ง น่าจะอยู่ใน Program Files ของพี่อยู่ใน Program Files แล้วก็มาที่ Lab Electronic Lab Center Electronic ใช้ proteus 7 นะ Professional แล้วก็มาที่ Library ของพี่เก็บ Library ของ ultrasonic เนี่ย เอาไว้ในโฟลเดอร์ Library นี่ อยู่นี่กดโอเค ชื่อนี้นะ ultrasonic ultrasonic sensor โอเค กดโอเค อันนี้มันถึงจะใช้งานได้ ถ้าเกิดไม่ add library ของ ultrasonic ก็ใช้งานไม่ได้นะ ต่อมาจะ add library ของ Arduino ก่อนอื่นเลย คอมเรามันจะชอบซ่อนไฟล์ไว้ เราต้องไปที่นี่ มาเปิดที่ My Com ก็ได้ แล้วก็ไปที่ Tool Folder Option แล้วก็มาที่ View แล้วก็เลือกตรงนี้นี่ Show Hidden File นะ ปกติจะอยู่ตรงนี้ Don't Show Hidden หมายความว่ามันซ่อน ไม่โชว์ ไม่แสดงไฟล์ที่ซ่อน อันนี้เราจะให้มันโชว์ ติ๊กที่โชว์ นี่กดโอเค ปึ๊บ เสร็จแล้วก็มาที่ โมดูล Arduino ของเรา ดับเบิลคลิก Program Files เลือกที่โฟลเดอร์นี้ เดิมทีมาที่ My Com ก่อน เริ่มต้นที่ My Com ย้าย C เมื่อกี้อยู่ไหนนะ C user full app data ใช่ไหม user นี่ full app data เนี่ยเห็นไหม app data นี่มันจะเป็นโฟลเดอร์ลางๆ ถ้าเราเมื่อกี้ไม่โชว์ hidden file มันก็จะมองไม่เห็นเลย อันนี้มันจะเห็นเป็นลางๆ hidden file แล้วก็ไปที่อะไร local temp แล้วก็อยู่ในโฟลเดอร์ชื่อนี้ที่นี้จำเลขสี่ตัวท้ายไว้ก็ได้ 4189 local แล้วก็มาที่ temp เรากดที่ตรงนี้ modify มันก็จะขึ้น โฟลเดอร์ที่หลังๆที่เราสร้างตามวันที่เนี่ยมันจะเรียงตามวันที่ แล้วก็เอา 4189 ไฟล์ชื่ออะไร sketch มา 14b.cpp.h โอเค ดับเบิลคลิก กดได้มาแล้ว โอเค กด run เลย <coughs> นี่ อ่านว่าอะไรเนี่ย <laughs> อันนี้ระยะ แล้วก็ปรับตรงนี้ นะระยะมันจะเพิ่มขึ้น อันที่มันใช้งานกับ ultrasonic จริงๆก็ได้ อันนี้คือใช้งานได้แหละ แต่เราจะใช้การปรับอันนี้แทน เพราะโปรแกรมมันยิงขึ้นออกมาไม่ได้ถูกปะ แค่นี้นะ ตามนี้แหละ ลอง หัดทำดู